รีวิวกระบะแคปสองคันนะครับระหว่างสองคันนี้คันไหนน่าเล่นกว่ากันนะเป็นแคปยกสูงของสองแบรนด์นะก็เป็นแบรนด์นี้ระหว่าง Ford Ranger กับ Mitsubishi Titan นะพี่สองคนนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนกว่าบาทแล้วถ้ามีแบงค์สิบรับส่วนลดไปอีก หนึ่งแสนเหลือแค่ สามแสนกว่าทั้งสองคันนะครับก็เป็นได้ยกสูงเหมือนกันด้วยปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูออปชันคร่าวๆกันว่าแต่ละคันนี้ให้อะไรต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าคันก็ราคาหนีกันไม่เยอะนะ Ford ตัวนี้จะราคาสูงกว่านิดหน่อยพอดีไมล์ตัวนี้น้อยตัวนี้ไมล์แค่ห้าหมื่นตัวนี้ไมล์อยู่มาแสนสองนะฮะ นะก็มาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะคันนี้จะเป็น Mitsubishi Titan นะครับผมได้ยกสูงแบบนี้เลยไฟระบบไฟหน้าของเขาจะเป็นระบบไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคันนี้ไฟตัดหมอกไม่มีให้กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมเรื่องดีไซน์อาจจะขึ้นอยู่กับความความชอบนะแต่ว่าเรื่องระบบของส่วนด้านหน้าตัว Ford จะให้มาเยอะกว่านะครับก็เหมือนไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไฟตัดหมอก Ford มีให้ด้วยนะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมเหมือนกันเรื่องดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันแต่ว่าตัว Ford อ่ะได้อย่างหนึ่งแล้วได้มากกว่าคือไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็คันนี้จะได้ไฟตัดหมอกด้วยนะครับผมมาดูในส่วนแม็กนะ แม็กเป็นแม็กอัลลอยเดิมทั้งสองคันพี่อ่ะ แต่ว่าขอบแม็กจะไม่เท่ากันตัวล้อแม็กของ Ford จะแม็กใหญ่กว่า ของ Ford จะได้แม็กที่ขอบสิบเจ็ดนะครับผมแต่ตัวส่วนของ Mitsubishi Titan ขอบจะได้ขอบสิบหกเล็กกว่ากันนิดเดียวเล็กกว่ากันไม่เยอะเลย นะฮะสีสีเดียวกันนะครับมาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างเปรียบเทียบกันทีละคันเลยแล้วกันสภาพโดยรวมนะไม่ต่างกันมากถือว่าสวยทั้งสองคันนะครับเพราะว่ารถร้านเรารับประกันอยู่แล้วว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวและกอใหม่คัดมาให้อย่างดีคันนี้มีคิ้วล้อมาให้ด้วยนะครับตรงกระจกเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดให้คิ้วกันศาสตร์มีให้ตรงรุ่นมือจับประตูเป็นแบบสีโครเมียม บันท้ายเอ้ยไม่บันท้ายอะไรบันไดมีให้นะแล้วก็ดูที่ภายในตัวรถนะครับผมตัวภายในจะได้เป็นผ้าแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ประตู ดีไซน์ประมาณนี้กระจกออโต้ฝั่งคนขับ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ power ยังไม่มี multi function กระจกเป็นแบบพับไฟฟ้าได้นะสามารถกดปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยไมล์แสนสองไมล์แท้หน้าจอวิทยุนะครับแต่ถ้าอยากได้จอแจ้งได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีเกียร์เป็นระบบเกียร์ manual เบรกมือ manual กระจกตัดแสง manual นะครับ manual หมดอ่ะที่บังแดดประมาณนี้ไม่มีกระจกให้ไฟส่องสว่างแยกฝั่งเป็นสีส้มที่เก็บแว่นกันแดดมีด้วยนะครับ ตัวนี้สภาพเบาะเป็นเบาะผ้าใหม่ๆตึงๆแบบนี้ ตรงกลางวางแก้วนงแก้วน้ำหรือจะวางแบบรถกินอับเป็นก็ได้แล้วก็เกียร์เก็บของตรงกลางมีให้ฮะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี มีหมดนะคันนี้ แคปเปิดได้แล้วนะพี่ทุกวันนี้ แคปสมัยใหม่เนาะเปิดได้ทุกรุ่นอยู่แล้วตัวแคปตรงนี้ได้เป็นเบาะ หนังแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ ยกขึ้นได้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบตีนตุ๊กแก เนี่ยแต่ยกมือเดียวลำบากนิดนึง นี่สวยๆเลยนะ ลำโพง วางขวดนมขวดน้ำอีกหนึ่งไวไป รับประกันโครงสร้างเดิมไม่สวยๆครับคันนี้ นี่ใหม่นะเอาเรื่องเลย มาดูในส่วนของด้านหลัง นี่ไททันพัดนะฮะจิกเกอร์ บะแม็กไลเนอร์ริ้วรอยแทบไม่มีตัวนี้บันไดหลังไม่มี ปึ๊บนี่นะ กระบะแม็กไลเนอร์เงาฉ่ำเพิ่งขัดเงาให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆน็อตไม่เคยขยับนะฮะ สภาพสวยกิ๊บ พื้นที่การเก็บของถือว่าเยอะมากใครที่แบบซื้อรถไปบรรทุกของ พอเป็นแคปนี่ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์เลยนะ นี่นะสวยๆครับ นี่มีอันนี้ให้ด้วยนี่ป่ะ เล็กๆน้อยๆพี่ติดมาให้เพิ่ม เป็นกระจกเรนไวเอาไว้มองแบบกว้าง แล้วก็มาดูในส่วนของ Ford นะอย่างที่บอก Ford ด้านหน้าสิ่งที่เยอะกว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกนะฮะ นะให้ดูตัวเครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เครื่องยนต์ Ford จะเล็กกว่าตัว Titan จะเป็น สองจุดสี่ นะครับผม กระจกเป็นสีโครเมียมตัดกันเหมือนกันมีไฟเลี้ยวติดให้เหมือนกันแต่ระบบไฟเลี้ยวจะเป็นคนละแบบตัวนี้จะเป็นแบบไฟไฮโดรเจนอยู่ตัวนี้ได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยมือเปิดประตูโครเมียมกันรอยมีให้คิ้วกันสาดมีให้นะฮะ ภายในคันนี้ก็อุ้ยได้เป็นหนังเลยนะกระจกออโต้ฝั่งคนขับ ออโต้เป็นฝั่งคนขับนะแต่คันนี้อุ้ยในเรื่องของออปชันให้เยอะกว่านะ พวงมาลัยได้ multifunction มี cruise control ด้วยควบคุมความเร็วได้เกียร์ manual เหมือนกันคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลระบบปรับไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ นะสำหรับคนที่ปกติอาจจะติดคุ้นชินกับรถญี่ปุ่นเนาะจะแบบไปดูตรงพวกก้านไฟเลี้ยว เบาะได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันทั้งคู่นะครับสภาพตึงสวยกิฟ เกียร์ manual เบรกมือ manual หน้าจอได้เป็นแบบวิทยุเหมือนกันนะแต่ว่าคันนี้ปุ่มเยอะแยะหลากหลายมากมายออปชั่นโคตรเยอะนะครับผม นี่เลยให้ดูช่องเก็บของนะ สวยนะที่วางแก้วน้ำได้สองจุดเหมือนกันประโยชน์ใช้สอยมีให้ไม่มีกันตัดแสงออโต้ โอ้ไฟหน้าแยกโซนได้ตัวนี้ก็ที่บังแดดแต่ว่าที่บังแดดตัวนี้มีกระจกแล้วมีไฟให้ด้วย เรื่องฟังก์ชันของ Ford ให้มาเยอะกว่าชัดเจนนะ รับประกันโครงสร้างเดิมทั้งสองคันดูดิ mark เดิมยังอยู่ แคปเปิดได้ด้านหลังนี้เป็นหนังทั้งคู่นะฮะสวยๆแบบนี้ พื้นที่การเก็บของถือว่าเยอะมาก เป็นรถที่ ถ้าตีเป็นกระบะผมว่าเรื่องออปชันนี้เขาไม่แพ้ใครเลย ตัวนี้เป็นตัวห้อย รีเดอร์นะฮะนี่เลยโอ้ยด้านหลังมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยบันไดหลังมีแล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้นะอีกอย่างหนึ่งที่ Ford ให้เยอะกว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึงสี่จุด อันนี้กระบะ อ้าวเปื้อนนิดนึงพอดีรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้ดูตรงๆกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกช่างจัดการให้ใหม่หมดหรือลูกค้าซื้อนะบางทีล้างไว้ก็เปื้อนเนาะ เพราะว่าร้านเราจอดโชว์บางทีแล้วช่วงนี้ฝนตกแบบโหลมอย่างแรงพี่อาจจะแบบเปื้อนๆนิดหน่อยแต่มาซื้อใหม่ไม่ต้องกลัวเราจัดการให้ใหม่หมดนะครับผมให้ดูตัวรถสภาพบอกเลยว่าสวยกิฟเฮ้ยผมยังไม่ได้เปรียบเทียบในฝั่งของนี้ให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้ดูหน่อย ตัวนี้โอ้ยติดฟิล์มใหม่ระบบกระจก นะฮะตัวนี้ก็มีเสียบ ยู เอส บี เอส บี ให้นะ เจ๊เก็บเอกสาร แยกเป็นสองโซนแบบนี้เลย สวยนะ เราไปดูของตัวไททันบ้าง ส่วนของตัวไททันครับ ช่องเก็บเอกสารประมาณนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน มีคู่มือรถให้ สวยทั้งคู่ไม่แพ้กันนะตรงนี้มีกระจกให้อยู่นะฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งคนขับไม่มีให้ ก็ลองเลือกดูครับเป็นพี่พี่จะเลือกคันไหนระหว่าง Mitsubishi Triton นะถ้าผ่อนอยู่ประมาณหกเจ็ดพันทั้งคู่นะพี่พวกนี้ไปออกใหม่นะโอ้โหต้องดาวหลายแสนนะถึงจะผ่อนเท่านี้ แต่มาวันนี้พี่ถ้าพี่เครดิตดีขอสิบบาทพอไม่มีคิดเพิ่มนะครับระหว่าง Ford คันนี้ นี่ตัวนี้ไม่ห้าหมื่นกิโลกับตัวนี้ไม่แสนสองนะ แต่ว่าตัว Ford ก็ราคาสูงกว่านิดหน่อยนะเป็นพี่พี่จะเลือกคันไหนครับถ้าสนใจ Ford เดี๋ยวรบกวนคอมเมนต์เลขหนึ่งเข้ามาให้หน่อยแล้วกันแล้วก็ถ้าเป็น Mitsubishi Triton เดี๋ยวขอเลขสองนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจคันไหนคันหนึ่งพี่คอมเมนต์ไว้แล้วแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาที่ แอทหนึ่งสองสาม บี เดี๋ยวจัดราคาพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นจากลูกค้าออนไลน์ให้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสนใจสามารถทักมานัดกันก่อนเข้ามาที่ร้านได้ถ้าสนใจอยากลองขับลองขับได้ทั้งสองคันเนาะที่ให้ทักมาก่อนก็ เพราะว่าเนาะสมมติลูกค้าจะลองขับลูกค้าสามารถทักมาให้ผมดูเงื่อนไขไว้รอได้เลยผมจะได้ปรึกษาเงื่อนไขไฟแนนซ์ไว้ให้เนาะเข้ามาแค่ลองขับจะได้ทำเรื่องต่อได้เลยสำหรับใครที่สนใจพี่อย่าลืมโทรมาก็ได้ทักมาก็ได้ถ้าโทรโทรมาเบอร์ที่ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองหรือทักอย่างที่บอกบ้านเขียว แอท หนึ่งสองสาม บี วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ